สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าว 15 นาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับอธิบดีปภ.ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดเชียงรายพร้อมกำชับจังหวัดเร่งบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนในทุกมิติพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นณห้องประชุมอูหลงชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยอธิบดีปภ.ได้เปิดเผยครับว่าจากการลงพื้นที่เมื่อวานนี้มีระดับน้ำลดลงและสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเหลือเพียงคราบดินโคลนที่ยังคงต้องเร่งทำความสะอาดและเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 เกิดฝนตกตลอดทั้งคืนครับซึ่งอาจทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำลำคลองรวมไปถึงน้ำในอ่างเก็บน้ำมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นได้อีกจึงขอฝากจังหวัดให้ความสำคัญกับการติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนและระดับน้ำในแหล่งน้ำอย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่รับทราบอย่างต่อเนื่องผ่านทุกช่องทางการสื่อสารของจังหวัด แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานด้านเทศกิจกิจกรรมที่ 3 การบังคับการตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบการจอดรถในเขตองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นณโรงแรมรอยัลริเวอร์เขตบางพลัดเพื่อเสริมสร้างให้ ขออภัยครับเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันเน้นย้ำให้ข้าราชการของกรุงเทพมหานครทุกสายงานขับเคลื่อนความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองและมีบทบาทหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดูแลความเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรเทศกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนสายงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งจะส่งผลการบังคับใช้กฎหมายในแต่ละพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีประสิทธิภาพและเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 16 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ